รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเด็กๆ แล้วก็ขอบคุณแทนน้องๆด้วยครับที่ยังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็น้องๆรู้สึก enjoy แล้วก็อยากจะเล่นฟุตบอลมากๆครับ
โอ้ดีมากเลยครับผมน้องๆที่มาวันนี้ก็รู้จักกับพี่ๆอินฟูแล้วก็อดีตทีมชาติพี่โก้ด้วยครับก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้น้องได้ดีมากๆเลยครับผม
ได้ความสนุกแล้วก็ได้เอากลับไปซ้อมค่ะ
ได้ step over และความสนุกครับ
ขอบคุณ BEM ครับแล้วก็กทพที่มีโครงการดีๆให้น้องๆแล้วก็เป็นโอกาสสำหรับน้องๆเยาวชนครับผม
ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับฟุตบอลปันสุขผมคิดว่าน่าจะส่งต่อความสุขให้กับน้องๆได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนครับผม
สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่วิเศษมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับที่เห็นความสำคัญของเด็กเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ ที่แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับเราได้นำอดีตนักบอลทีมชาตินะครับผู้มีชื่อเสียงต่างๆนานามาสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆครับอยากให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดไปครับ